สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ อิ๋วสิพาไปเก็บบักม่วงบ่ายโบกค่ะ บ้านอิ๋วเอิ้นว่าบักม่วงน้อยเนาะ บักม่วงบ่ายโบกที่เราเอาข้าวยัดเข้าไปนะคะ แล้วเราสิไปเบิ่งว่าเราสิได้บ่ ต้นนี้มันมาลองแมลง เราขี่รถไปนำนะคะ มันเป็นทางแดง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้อิ๋วมาบ้านนะคะ กลับมาบ้าน เดี๋ยวออกไปเก็บก่อน เคยไปเก็บมันนะแต่น้อยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิยังบ่ต้นนี้ ไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะ โอ้ หอม หอมกลิ่นดิน หอมกลิ่นธรรมชาตินะคะ ค่ะ เราก็ฮอดแล้วนะคะ นี่ต้นมันนะคะ ต้นบักม่วงน้อย ต้นบักม่วง ต้นบักม่วง อุ้ย เป็นตามีอยู่ บู๊ย พี่น้อง แบบหลาย ตึ๊กๆๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเจ้าอยู่บ้านเราเนาะ มัน มันมีหลายบ่ เขาเจ้าเลยบ่เก็บบ่หรือจั่งใด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ย นี่อยู่หนทาง ให้เบิ่งต้นมันกันค่ะ นี่นะคะ นี่คือต้นบักม่วงน้อย ต้นบักม่วง อ่า บักม่วงบ่ายโบกอะค่ะ นี่พี่น้อง แบบหลาย พู้นในสระก็มี เทิงเทิง ป๊าด เก็บก่อน บ่ได้กินโดนแล้ว มาบางเทื่อมันก็บ่ได้มาถูกยามบักม่วง ปืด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  อู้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  ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ป๊าด เราก็สิมาเริ่มปฏิบัติการเก็บบักม่วงกันเลยนะคะ นี่คือหน่วยมัน อีไว้สิเฮ็ดบักม่วงแผ่นำอะนะคะ แต่ว่าบักม่วงน้อยมันก็สิต้มนาน นานแหลกนาน เอ้ย ต้มนานขน บู๊ย พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาถุงวางไว้ เดี๋ยวสิเก็บ เดี๋ยวนะคะ บักม่วง แล้วสิเริ่มเก็บเลยค่ะ บู๊ เบิ่งนี่ นี่ล่ะค่ะ บักม่วงบ่ายโบก เราก็เอาข้าวยัดลงไปแต่น้อยน้อย หลายแรงค่ะพี่น้อง สะออนเนี่ย ป๊าด เนี่ย อุ้ย ผู้ใดอยากกินมากินนำอิ๋วเด้อ อยู่บ้านเด้อ เก็บไปเผื่อเบิ่งแหน่ นะ หลายแรง สะออน เสียดายเก็บไปเบิดเลย อืม อืม หน่วยใดบ่งามก็บ่เอาอะนะ แบบว่าเราเลือกได้นะ มันหลายหลาย พู้นน่ะ เก็บแป๊บเดียว อืม จ้ะ แหน่ บักม่วง บักม่วงบ่ายโบก เอาไปล้าง โอ้ หล่นมาใหม่ๆ ตกโลด อืม ปาดถุงสิพอบ่ล่ะ เอามาซ้ำนิดหนึ่ง หือ นะ หน่วยนี้มันแตก บ่เอา เอาแต่หน่วยบ่แตก นี่ค่ะ ป๊าด สะออน หน่วยบ่งามก็บ่เอา มันคือสิเต็มถุงแน่เลยอิ๋วว่า อืม พู้นน่ะ เทิงเทิงก็มี คือสิเอาไปเบิด อยากเอาไปสู่กินเดะ มันบางคนก็บางบ้านก็หากินบ่มีแล้วเดะค่ะนี่ ถ้าบ่มีต้น นาอิ๋วก็บ่มีอันนี้ อิ๋วมาเก็บนาแม่เก้ง เต็มถุงแล้วค่ะ บักหลายหนึ่งอะ อาจจะภาพสั่นแหน่เด้อ เพราะว่าเก็บบักม่วงไปนำ เนี่ย มันคือหลายคักแท้ เยอะ เนี่ย เออ หือ หน่วยนี้เพิ่งโลนมาใหม่ค่ะ โลนมาใหม่ว่าหั้นนี่ อืม ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องหน่อยๆ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ คลิปนี้พามาเก็บบักม่วงบ่ายโบก เยอะคือหลายแท้ สะออน เก็บบ่เบิดดอกคือค่ะ อืม มันบ่งามก็บ่เอา เลือกได้นะคะ เนี่ย อู้อยากเอาไปสู่กิน พี่น้อง เก็บแป๊บเดียวก็เต็มถุงแล้วค่ะ เนี่ย คือสิเอาเมือเบิดปะเนี่ย มันเต็มอ่ะ ถุงเอามาหน่อยโพด นาเจ้าของก็บ่มีดอกค่ะ มาเก็บนาแม่เก้ง พู้นน่ะ ยังเหลืออีกหลายอยู่คือสิเอาเมือได้ ย้านได้เมือซื่อซื่ออยู่มันหลายหลาย โอ้ยก็หลายโพด เก็บกองไว้ก่อน เนี่ย หน่วยใดมันแตกเราก็บ่เอาแล้วเนาะ มันได้หลายหลาย อืม โอ้ย ต้นนี้ยังดกดกอยู่เด้อค่ะ กินได้อีกโดนเติบ แต่ว่ามันก็บ่โดนปานใดดอก มันก็ ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็เบิดยามมันแล้ว ฝนตกมามันก็ อันนี้เบิดแล้ว พู้นน่ะ อีสิเอามาจั่งใดเอ้า พู้นน่ะ บักหลายหนึ่ง ย้านได้เอาเมือบ่เบิดอยู่ค่ะ มันหลายโพด สะออนเด้ พู้นน่ะ พี่น้องก็เบิ่งแหน่ติล่ะ อันนี้บ่งาม บ่งามเราก็บ่เอานะ เราเลือกได้นะ มันหลายหลาย อู้ อยากเก็บไปสู่กินเด้ เชื่อว่าหลายคนบ่ บ่มีกินแล้วนะคะ แบบนี้มันหากินยากแล้ว เบิ่งมือ เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเฮ็ด ไปเก็บบักยาง บักยางป่า เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักยาง โอ้ พี่น้อง มือก็กำได้แค่สี่หน่วย คือสิเอาเมือเบิด พู้นน่ะ สิเฮ็ดบักม่วงแผ่น สิคือบ่ หน่วยใดบ่งามเราก็บ่เอา หลายแรง เก็บก็บ่เบิด บ่มีถุงอะ เนี่ย แต่ในเมื่อซื่อๆอยู่ค่ะ มันหลายหลาย มันเก็บบ่เบิด พู้นน่ะ เต็มถุงเก็บไว้ อยากเอาสู่กินเด้ นี่แหละสะออน มึงเนี่ยค่ะ แต่กี้อยากกินว่าซั้นเขาเจ้าเอาไปขายซื้อ ซื้อนำเขาเจ้า เขาเจ้ามาบ้าน บ่ได้เอารถยนต์มา พอดีได้เอาลงเมือหลายหลาย เลือกได้ ก็หลายโพดค่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย สะออน เลือกเอาเดะนี่ อื้อ หลายหลายเขาเจ้าจนบ่อยาก พี่น้องบ้านเรา เพราะว่าของบ้านเราเนาะ อู้ เบิ่งเนี่ย หล่นลงมาแตกเสียดายเดะ มันเป็นสระ โอ้ย บักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะเบิ่งแหน่ นี่บ่เอาเลือกได้ นี่ สิเอาเมือจั่งใดก่อน มันหลายกะด้อ ขี่มอเตอร์ไซค์มาบัดนี้ นี่บักใหญ่หนึ่ง พี่น้อง เอาเมือบ่ได้ค่ะ มันหลายหลาย งามต้นบักใหญ่หนึ่งพู้นน่ะ เอาเมือบ่ได้ ได้เก็บก็เอาพู้นน่ะ โอ้ย บักงามหนึ่ง น้องดู ป๊าด ไปหาขอถุงเพิ่นมาแต่ไสวะ เก็บไว้ก่อน เผื่อกลับมาเอา อืมคือหลายแท้น้อบัดนี้ อีกถุงหนึ่งก็จักสิเบิดบ่ หลายแรง พาเลาะเบิ่งแล้วกันค่ะ เก็บบ่เบิด เก็บบ่เบิด มันหลาย พาเลาะเบิ่ง ที่ใด นี่ค่ะ มันหลอดหลาย หันไปทางใดก็มีแต่บักม่วงแหม เลือกเอาพู้นแหล้ว เนี่ย แต่หน่วยใหญ่ใหญ่ มันก็แตก หน่วยใดแตกเราก็บ่เอา เก็บถิ้ม มันหลาย เฮ้ย ร้อน นี่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่ค่ะบักม่วงบ่ายโบก เอาข้าวยัดลงไป ส่งไปกรุงเทพก็จั่งใดฮึ เราต้องไปส่งเคอรี่บ่ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้อิ๋วก็สิเอาไว้ให้เบิ่งเพียงส่ำนี้เนาะ อิ๋วสิไปหาถุงมาใส่ค่ะ เนี่ย อิ๋วเอาถุงมา อิ๋วเก็บกองไว้สามกองบ่มีถุงใส่เมือ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ บ่ได้มีแค่นี้เดะ นี่ต้นนี้ก็มี ต้นยางนี่แหม มันขายได้บ่นี่ ต้นยางหรือต้นหยังนี่ มันเอาไปเพาะได้บ่ เก็บขายมีผู้มาซื้อบ่นี่ ไว้ขายให้ผู้เฒ่า ว้าย โลนใหม่ นี่ค่ะ มีผู้เก็บไปขายบ่ มีผู้ซื้อบ่ ห่าเขาเอาไปเพาะพันธุ์ ห่ามีผู้ใดซื้อบอกเด้อค่ะ เดี๋ยวสิบอกผู้เฒ่าเพิ่นมาเก็บ พอได้ค่าชูรสน้ำปลา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง อิ๋วสิกลับบ้านก่อน จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ